สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่บัวออกมาสวนมาไฮ่มานา มื้อนี้อยู่สวนค่ะ ช่องแม่บัวพารวยเด้อค่ะพี่น้อง สายบัวภูชาดึกเนาะค่ะ อ่ะพี่น้อง แม่บัวสิพามาเบิงสวนผักกำลังออกดอกสะดิ่งค่ะพี่น้อง สวนผักกำลังมีดอกสะดิ่ง แม่บัวสิพามาเบิงสวนผักนำกันเด้อค่ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ลมหนาวเบิดมื้อโลด ลมหนาวเบิดมื้อ มื้อนี้ บรรยากาศอยู่นำท้องไร่ท้องนา นำฮั้วนำสวนเนาะค่ะพี่น้อง นำป่านำเขา มีแต่ภูเขาเด้พี่น้อง นาแม่บัวแถวนี้ มีแต่ภูเขาเนาะค่ะเนาะ จ้า คันผู้บ่เคยไปเคยมาก็ย้านพู้นล่ะพี่น้อง ผู้บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่รู้ผู้บ่เคยไปเคยมาก็ย้านพู้นล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องแม่บัวพารวยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง จ้า ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า แม่บัวสิพามาเบิ่งสวนผักเนาะค่ะ กำลังออกดอกสะดิ่งแหมค่ะพี่น้อง สวนผักกำลังออกดอกสะดิ่ง ระบบน้ำเนาะค่ะนี่ ระบบน้ำขึ้นจากห้วยจากร่อง มาหดสวนเนาะค่ะ พี่น้อง ดอกสะดิ่งกำลังออก งามบ่จ้างามบ่ผัก พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพู้นน่ะ อืม อยู่ในร่ม อยู่ในร่มเด้อนี่ แมงหลายหลายพี่น้อง แมงหลาย ใบผักก็บ่งามเดะ แมงคักขนาด พามาเบิ่งค่ะ ออกดอกแล้วพี่น้อง ดอกสะดิ่ง ใกล้สิได้เก็บแล้วอีกสองสามมื้อนี่ก็ได้เก็บดอกสะดิ่งแล้ว สิได้ขายแล้วเด้ค่ะนี่ พี่น้อง สองงานเนาะค่ะ สองงานกว่าหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง จ้า สองงานกว่าหน่อยๆ อยู่นำท้องไร่ท้องนาอยู่นำรั้วนำสวนเขาเจ้าตัดอ้อยออกแล้วล่ะแปลนเอิดเติดอยู่พี่น้อง จ้านี่คือสวนแม่บัวเนาะค่ะเนาะ สวนแม่บัว พามาชมสวนผักกำลังออกดอกสะดิ้งค่ะ สวนผักแม่บัวกำลังจะออกดอกสะดิ้งพี่น้อง ที่แม่บัวมาหย่อนเนาะค่ะ ที่ลงคลิปให้เบิ่ง งามบ่พี่น้อง ผักแม่บัวงามบ่ เฮ็ดยากยากพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันไอ้นั่น ศัตรูมันหลายผักน่ะ คันเราวางยาหลายก็กินบ่ได้ ก็เลยเอาตามสภาพ ที่เราส่ำเราเฮ็ดได้เนาะค่ะ แต่ว่าตลาดเขาก็บ่ต้องการดอก แต่ก็จำเป็นก็ต้องเฮ็ดค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เล่นยาหลายก็สารเคมีเนาะค่ะเนาะ คนที่กินก็เห็นใจเพิ่นผู้เขาซื้อไปกินเนาะค่ะ ผู้เพิ่นซื้อไปกินก็ตาลิโตนเด้อพี่น้อง จ้า ผู้เพิ่นซื้อไปกินก็ตาลิโตน ผักงามงามพี่น้อง ผักงามคือหยังนี่ เบิ่งดูพู้นน่ะ ตาสะออนบ่พวกเจ้าว่า ผักกาดดอก ช่วงนี้ราคาก็บ่ปานใดดอกค่ะ ถ้าส่งพ่อค้ากับสวนก็ราคาก็จะต่ำแหน่เนาะค่ะ คันเราไปขายเองก็ อันนี้ดีแต่ว่าลูกขายเองเนาะค่ะ ลูกไปตลาดเองก็ไคแหน่เนาะค่ะ ไคแหน่จักหน่อย จ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดสวนผัก อืม หม้องที่อยู่แดดพู้นก็เป็นอีกจั่งหนึ่ง งามพี่น้อง ผักงามงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยเนาะค่ะ ภาพยอดวิวหลักล้านเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือภาพยอดวิวหลักล้านเนาะค่ะ ถ่ายเอานำรั้วนำสวนนำทุ่งไร่ทุ่งนา จ้า แต่ก่อนแม่บัวจะลงคลิปเลขเนาะค่ะ บัดนี้บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง แม่บัวบ่ค่อยมีเวลาแล้วแม่บัวก็เลยบ่ได้ลง จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องจ้า ช่องแม่บัวเนาะค่ะเนาะ ช่องแม่บัวพารวย ช่องสายบัวภูชาดึกเนาะค่ะ ก็จะมีสองชื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้ามีสองชื่อ ซอยกดไลค์กดแชร์ซอยติดตามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ก็มีช็อตดีๆช็อตเด็ดๆมาให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ เตรียมดินไว้แล้วค่ะ จะลงอีกแล้วผักนี่เนาะ จ้าจะลงอีกแล้ว เตรียมดินไว้แล้วเดี๋ยวนี้ ยังบ่ทันได้หว่านค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้หว่านเตรียมดินไว้ ก็ว่าจะหว่านเร็วๆนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หว่านใส่ปีใหม่นี่ล่ะโลดเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ยากนำดอกไม้อยู่เนาะค่ะ ลูกผู้เขาเฮ็ดก็ได้ จ้า ยากนำดอกไม้อยู่ พี่น้องเอ้ยอยากให้เห็นอยากให้เบิ่งงามคักค่ะ งามผักนั่น เราเบิ่งใกล้ใกล้แฮ่งงามเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยผักนี่ ฝั่งทางนั้นก็ จ้า สวยงามมากเลยเนาะค่ะ ย้ายปั๊มแล้วน้ำแห้งแล้วอยู่ในสา เอาไปลงบาดาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไปลงน้ำโซลาร์เซลล์ บ่อโซลาร์เซลล์บาดนี้ จ้า ปั๊มขึ้นมาหดค่ะ หดน้ำก็มื้อละเทื่อบางมื้อก็บ่ได้หดเลยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าไอ้ดินเพิ่นมันอมน้ำแล้วมันบ่ มันจะบ่คือดินไอ้ขี้มอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นดินเหนียวค่ะพี่น้อง มันก็เลยบ่เปลืองน้ำพอเท่าใดเนาะค่ะ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ที่เข้ามารับชมเด้อค่ะพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ คนแรกถึงคนสุดท้ายเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ